ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญเสือคู่ของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ปี28ครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญปลอมครับ ปลอมนำมาหลอกขายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นที่ชอบของถูกครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ที่ชอบของถูกแนว 200-300 บาทเนี่ยครับก็จะได้เหรียญปลอมไปครับ เหรียญแท้ๆเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทครับ สำหรับเนื้อทองแดงครับ ครับมาชมกันใกล้ๆครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับของเหรียญปลอมครับ ปลอมได้เหมือนกันครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นที่ไม่รู้ก็จะเช่าเป็นเหรียญแท้ครับ ครับเสือ2ตัวด้านล่างก็ยังแกะไม่เหมือนครับ และก็ไม่มีเส้นแตกที่บริเวณปากครับ ถ้าเหรียญแท้เนี่ย ที่บริเวณปากของเสือทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะมีเส้นแตกครับ แต่เหรียญปลอมไม่มีครับ เส้นแตก ครับด้านหน้าเหรียญ ปลอมปี28ครับ ครับมาชมด้านหลังเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญปลอมครับ ปลอมได้เหมือนครับ ครับเดี๋ยวมาชมเหรียญแท้กันนะครับ ครับ ด้านซ้ายของจอภาพก็จะเป็นเหรียญแท้นะครับ ให้สังเกตที่บริเวณปากของเสือนะครับก็จะมีเส้นแตกครับ ครับ ก็จะมีเส้นแตกที่เห็นได้ชัดครับ ของปลอมก็จะไม่มีเส้นแตกนะครับ และ หน้าตัวเสือนี่ ของปลอมนี่แกะไม่เหมือนครับ ครับดูของแท้ครับ ครับดูเสือปลอมครับ เหรียญของแท้นี่หางของเสือเนี่ย ด้านซ้ายของจอภาพก็เกือบติดเข่าครับ ของปลอมนี่ก็จะไม่ค่อยติดครับ ครับแล้วให้มาดูตรงนี้ครับ เหรียญแท้ตรงนี้จะต้องมีเม็ดไข่ปลาครับ ครับมา แล้วก็บริเวณนี้ครับ ด้านบนเม็ดของซุ้มตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดเล็กเม็ดเล็กครับ ครับผมครับ ครับความแตกต่างครับ แป๊บครับ ครับเหรียญปลอมเหรียญแท้ครับ ด้านซ้ายของจอภาพก็จะเป็นเหรียญแท้ครับด้านฝาก็จะเป็นเหรียญปลอมครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ